นะ แต่มันไม่ฉันนะมันจะได้กันหวัดไม่เจ็บคอ เด็กสมัยนี้กินขิงไม่เป็นอีกเผ็ด น้ำขิงกับเบียร์และเหล้าเนี่ยกูว่ากินน้ำขิงยังจะมีประโยชน์กว่าไอ้เบียร์ไอ้เหล้าเลย เสร็จแล้วก็ช่วยเก็บแก้วไปคืนเขาเขาจะได้ใช้แก้ว เนี่ยมันความจำมันดีนะใครทำอะไรกันมันไว้เนี่ยมันนอนระบายมาหมดเลย นอนระบายมาหมด มันระบายออกมาเป็นฉากๆเป็นเรื่องๆเลย กูก็นอนฟังมันก็ เอาเงียบๆไปสักพัก โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว มันก็พยายามจะหลับนะ ดูท่ามันก็พยายามจะต่อสู้กับโรคที่มันเป็น มีอยู่ช่วงหนึ่งถึงขนาดกู เอาถุงเท้าอ่ะ เอามาผูกเข้าแล้วจับยัดปาก แต่ถุงเท้ายังไม่ใช้นะ พอยัดไปสักพักมันเงียบ แล้วมันดึงออกเฮ้ยหายใจไม่ออก ไม่ต้องผูกแล้ว ถึงผูกก็พูดทางจิตได้ ก็เลยบอกมันมึงพูดทางจิตแต่กูจะไม่หนวกหูแต่ถึงพูดทางปากแล้วกูหนวกหู มันนั่งแล้วนอนพูดไหม ฮะ พูดมาตลอดเลย
ตรงนี้ตรงนี้ทำไมต้องเว้นตรงอากาศมันเย็นแล้วก็แดดมันร้อนไปหน่อย ขาก็เปลี่ยนที่หน่อย เปลี่ยน
เดี๋ยวมันตื่นขึ้นมากินข้าวแล้วให้อ่านพระไตรปิฎก
ขาตรงนี้จะพออยู่เมื่อไหร่ก็ไม่แก้ให้แต่ พระอาทิตย์ตรงนี้นั่งไหนได้
แล้วให้มหาเป็นคนแปล
ตอนบ่ายนี่ ตอนเช้านั่งได้ตอนบ่ายนั่งบ่ายต้องกี่โมง พระอาทิตย์มา
มหาเป็นคนบวชมันไม่ใช่เหรอ
นั่งตรงนี้ดีนะ
เออเลย ดูแลมัน หมูหมาแมวเรายังเลี้ยงมันได้คนทำไมจะเลี้ยงไม่ได้ โรคอย่างนี้ยิ่งไปขัดขืนแข็งขืนผูกมัดจับขังเนี่ยมันยิ่งกำเริบยิ่งบ้า ต้องปล่อยมันจนกระทั่งมันไม่มีอะไรจะปล่อย ต้องให้มันระบายออกมาจนหมด แล้วก็ไม่ต้องสร้างมลภาวะให้มันใหม่ สร้างโลกใหม่ให้มันอยู่ จับขังทำโทษผูกมัด มันยิ่งอึดอัดยิ่งแสดงปฏิกิริยาตอบโต้ ยานี่มันรักษาโรคไม่ได้มันทำให้มันแค่สงบและหลับแล้วคนอยู่รอบข้างสบายเท่านั้น มันไม่ได้กินยามากี่วันละ อันนี้หนาวไหมเมื่อคืนหนาวไหม เลย ตอนไหนมึงบ่นบอกไม่หนาวอ่ะ ข้างล่างยิ่งหนาวใหญ่ ทำให้รู้ได้เลยว่าทำไม สมัยก่อน
หนาว
พระศาสดาทรงเกิดกำเนิดเป็นพระโพธิสัตว์แล้วยอมกล้าที่จะตัดน่องเนื้อน่องตัวเองเลี้ยงเสือแม่ลูกอ่อน เมตตาระดับไหนมันจึงจะสามารถ ทำให้สัตว์ร้ายกลายเป็นมิตรได้ มันดึงผ้าห่มเราไปใช้แล้วเราก็ต้องมานั่งมองมันไอ้จะดึงกลับมาก็กลัวมันตื่น <laughs> กลัวมันอาละวาด เราก็ต้องมานั่งมองมัน เมื่อไหร่มึงจะคลายมือจากผ้าห่ม มันก็ไม่ยอมคลายมันกำมันจนวันนี้มันยังกำอยู่เลย เราก็ ดูมัน น้ำมูกไหลเป็นน้ำเลยมันบอก ดี มันเป็นบททดสอบได้อย่างดี เดี๋ยวคืนนี้เปลี่ยนคนทดสอบมั่ง <laughs> สอบบ่อยๆกูอายุสั้น เอาเสร็จหรือยังอ่ะ แล้วเข้าที่ เดี๋ยว ออกกายบริหารกันหน่อย ลองดูดิหาที่นั่งท่านั่งที่ดีเหยียดขาดูดิ เหยียดได้หาวิธีสลับกันแล้วกัน เหยียดขา กายบริหารหน่อย เหยียดขาแล้วเอามือเท้าไปข้างหลังทรงตัวให้อยู่นั่งให้ผ่อนคลาย โอ้กูเลยอยากจะนอนให้รถไฟมันเหยียบ เดี๋ยวสิบล้อแป๊บเดียวมันไปรถไฟมาเป็นขบวน เหยียดขาแล้วลองดูที่ก้มลงไปจับเอาปลายนิ้วเท้าตัวเองดูที่ก้มไหวไหม ก้มแล้วก็ ให้เอาถีบปลายนิ้วเท้าตัวเองออกไป
นี่มันต้องทำแบบนี้ก่อนไม่ทำได้ทำนี้ก่อนได้
ยืดเส้นหลัง ยืดเส้นกระเบนเหน็บ
ทำไม่เลย
ลองดู หัวซุกไประหว่างขา ให้มันร้อนหลังอ่ะร้อนหลังแล้วก็พอพยายามก้มเอามือจับปลายนิ้วเท้าให้ได้ มัวแต่นั่งหลังแข็งนี่แหละอีกหน่อยอ่ะจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะ เส้นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยอยู่ที่กระดูกหลังอยู่ที่เส้นหลังเนี่ย ยืดมันให้ได้อย่าให้มันยึด
เดี๋ยวไม่พอ
ทิ้งเอาไว้นับ1 ถึง 50แล้วค่อยเงยขึ้นมา เงยขึ้นมาแล้วก็เอามือเท้าไปข้างหลังผ่อนคลาย เส้นมันคลายตัว เอาแล้วเอนตัวเป็นนิดๆให้นั่งในท่าสบายอ่ะ ยาแก้ไอเขามีก็ไม่ไปหาดื่ม พวกไอคอกไอแคกอ่ะ มียาแก้ไอน้ำมาเนี่ย ก้มลงไปอีกทีเที่ยวนี้ให้กลางนิ้วมือกลางฝ่ามืออยู่ ให้ปลายนิ้วชี้นิ้วกลางอยู่ประมาณหัวแม่โป้ง กำลงไปใหม่เอ้ยไม่ใช่อยู่ที่ส้นเท้าขออภัย ปลายนิ้วกลางอยู่ประมาณ
โอ้เก่ง
ส้นเท้าเกือบถึงก็ได้
เก่งเก่งมากเก่งมาก
ลองดูที่กำไปเยอะๆแหละพูดง่ายๆก็คือ
ทำไม่ได้
หลังก้มเยอะ
เสือก มือไปเนี่ยดูเนี่ย
คนเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องมีคนกดข้างบนกดก็ไม่ไหว
ทำแล้วนับ1 ถึง 50ใหม่ ทำไป ครบแล้วก็เงยขึ้น กลับไปอยู่ท่าเดิมผ่อนคลาย เสร็จเรียบร้อยแล้วเก่งปลายเท้าแนบฝ่าเท้าแนบพื้น ยกก้นขึ้น ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปข้างหลังคอ ห้อยไปข้างหลัง เก่งก้นเก่งน่องเก่งขาเก่งแผ่นหลัง อ้าวกลับมาตรง ยังเท้าแขนอยู่ อ้าวก้มลงไปข้างหน้าใหม่ทีนี้ใช้ส้นมือสันมืออยู่ตรงข้อพับของนิ้ว
ส่วนนี้ก็พับ
นี่เลยสันมือ
ข้อพับ
ข้อพับของนิ้ว
นะ
ให้ข้อพับนิ้วนี่
ข้อพับนิ้ว